สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POSP นะครับ วันนี้อยู่ในเกม One Piece Bounty Rush นะ วันนี้จะมารีวิวตัวละครคาคุนะครับ คาคุภาค Egghead นะเป็นตัวละครที่เหมือนจะโดน nerf ไปแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้จะดูกันว่ายังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับในตัวละครตัวนี้ แต่ว่าเซตเหรียญที่ใช้นี่ก็จะเป็นเอ่อเซตเหรียญที่เป็นอีเวนต์ทั้งหมดเลยนะครับผมนะ โอเคครับ นี่ครับเป็นเซตเหรียญอีเวนต์นะภาค Egghead ครับมีเอ่อ ตัวของ เอ่อ Cat Egghead เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนที่ได้ทำก็คือย่น skill หนึ่ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ เพราะ skill หนึ่งนี่ก็สำคัญมากๆกับตัวนี้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมนะ ก็คือจะใช้ในการแบบ เอ่อเวลาเตะโดนก็จะกระเด็นออกไปนะครับผม แล้วก็ลดเวลา cooldown skill หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวละครนี้นะน่ะ โดน nerf แล้วเพราะว่ามากับรุจินะครับ ซึ่งนานแล้วเดี๋ยวไปดู gameplay กันดีกว่า gameplay ที่หนึ่งนะครับ gameplay ที่หนึ่งเราก็จะเจอกับเอ่อ พวกคุซันนะโรเจอร์ก็ยังพอไหวนะตอนนี้ถือว่าโชคดีไปนะครับ ไปครับตอนนี้ เปิดมาประเดิมธงแรกก่อนเลยนะครับ โอ้ไม่ทันนะเพื่อนชิงก่อนไปธงซ้ายดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวรอเติมเกตธงก่อน นะครับผมนะ โอเคนี้หวังว่าจะไหวนะฮะ คาคุนี่หายจาก meta ไปเลยนะครับผมนะ มาอยู่แป๊บเดียวแล้วก็ไปนะครับ อ่า จะไหวหรือเปล่าครับทีมเราซาโบนะครับ เฮ้ย สี่หนึ่งแล้วครับตอนนี้ จะไหวหรือไม่นะครับเดี๋ยวไปชิงธงเออไปเติมธงข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับผมนะ อย่างที่เคยบอกไปนะครับสายโล่นะครับผมแล้วก็ต้องเล่นป้องกันนะครับผมนะ อ่า โอ้ ชิลมากครับตรงนี้นะครับฝั่งเรา เพราะว่ามีเพื่อนแบกนะครับผมนะเพื่อนน่าจะเล่นเป็นนะครับตอนนี้ ไปช่วยเพื่อนดึงแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ อืม ไม่ไหวละ นี่ครับคือจุดอ่อนเลยนะครับมันไม่กันสถานะครับตัวนี้ ก็คือจะแบบว่าทำให้เล่นยากมากนะครับต่อตาหนึ่งก็ เสี่ยงที่จะตุยได้เลยนะครับผมนะ อืม เอาละมีคนชิงธงจะประทันป่ะเนี่ย อ๋อมีเพื่อนมาอยู่แล้วโอเคครับ เรากลับไปเฝ้าธงเหมือนเดิมครับผม ไปเติมเกรดธงดีกว่าครับผม ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า อ่าฮะโอเคได้อยู่นะครับ นั่นคือกราฟนะกราฟทำอะไรไม่รู้ตรงนู้นนะครับผมนะ โอ้ยอื้อหือโดนอาคาหมาแดงไปนะครับ เจ็บเลยนะผมนะไม่รอดแล้วผมอืม แย่เลยนะครับตอนนี้ ไม่แน่ใจนะครับว่าคาคูนี่แพ้ทางอาคาอินุหรือเปล่านะครับใครรู้ก็พิมพ์บอกได้นะครับผมนะ เอาละเล่นกราฟก่อนแล้วกันนะครับผมนะ จะกันทันหรือเปล่าหลอกหลอกหลอกให้กันหลอกให้กัน ไหนอ่านั่นแหละเอ้าโอ้โห ครับ กะจังหวะไม่ทันจริงๆนะครับสำหรับ เป็นตัวที่กะจังหวะยากอยู่นะครับผมนะถ้าเล่นโหดๆนี่คือ เก่งเลยนะครับ ซาโบเนี่ยครับ ผมคิดว่าเป็นตัวที่เล่นยากที่สุดตั้งแต่ตอนที่ได้มีหกปีเลยนะครับผมนะ เอาละครับผม อีกเจ็ดวินาทีนะครับ จัดการธงก่อนครับตอนนี้ เอาละครับ รับชมตอนที่สองได้เลยนะครับผม เอาละครับเกมที่สองนะครับ ตอนนี้เราก็ น่าจะพอได้นะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมนะมีเอ่อซาโบครับมีคุซันนะ โอ้ยากนะครับตอนนี้ จะรอดหรือเปล่านะครับ ไปแล้วครับประเดิมธงแรกอีกแล้วนะครับผม ซาโบมาครับ จะเราไม่กลัวครับเราไม่กลัวแต่ให้กระเด็นก่อนครับอืมกระเด็นครับกระเด็น ทำอะไรไม่ได้นะครับ อืม แล้วเจอคูซันนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับสำหรับคาคุนะครับ ซันจิกำลังชิงธงนะครับเราเติมเกจก่อนละกันนะครับผมนะ เติมเสร็จก็ค่อยดูก่อนว่าที่มีใครชิงธงหรือยังนะครับ ซันจินี่ไม่น่าไหวนะครับเมื่อกี้ไปโดนน้ำแข็งนะครับสถานะน้ำแข็ง ไปชิงธงก่อนแล้วกันนะครับจะชิงทันหรือเปล่า อืม คูซันจะมาครับ ปั่นครับปั่นอืมกระเด็นไปแล้วก็ชิงต่อครับผม โรเจอร์ปาดหลบพอดีครับอือหือเกือบแตกครับ แต่แตกแน่ๆครับตอนนี้ อืม ไม่ไหวจริงๆนะสำหรับคูซันนะครับ เมตานี้ถือว่ามาดีครับ สำหรับสายโล่ของเรานะ จะห้าศูนย์เหรอครับเนี่ย มีใครชิงธงเปล่าครับเนี่ย อืม ดอททันนะครับผม โอ้ ทันพอดีครับเพื่อนดอทแต่เพื่อนไปชิงธงนะครับผม นะครับ เล่นคาคุต่อกันเลยนะครับผม ไปช่วยเพื่อนดึงธงแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแพ้ เดี๋ยวจะแพ้ ห้าศูนย์ เอานะครับผม โอ้ ไม่น่าจะทันนะครับอย่างนี้ คูซันนี่แบกมากเลยครับสำหรับเมตานี้นะ จบกันแล้วนะครับ ศูนย์ห้า ครับ สกอร์ ไปดูเกมถัดไปกันได้เลยนะครับผม เอาละครับเกมที่สามนะครับ ตอนนี้ทีมเราก็จะมี อ่า รอนะครับ มีจาบา มีคุส อ่า มีรุจินะครับผม แต่รู้สึกว่าจาบาเมตานี้ก็เล่นยากขึ้นนะครับ ต้องเล่นแนวโรเจอร์ อี เอ็กซ์ นะครับผมนะ เดี๋ยวนี้จาบาก็เล่นยากเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะท่าเตะนะครับผม เพราะเดี๋ยวนี้ตัวละครที่สายทั้งสายโล่สายหมัดแล้วก็สายวิ่งก็จะมี skill เข้าใกล้หมดเลยนะครับ ทำให้จาบาก็เล่นยากมากครับ แถวสองก็มีสิทธิ์ไม่รอดเหมือนกัน อืม เกือบตายนะครับโซโล โดนเตะอีกหนึ่งทีไม่โดนครับ หลบทัน คีบันใจโรครับ ไม่ทันนะครับ เข้าไปตีธรรมดาก่อนนะ อืม นี่ไงแตกเลยนะครับผมนะ โดนหมุนติ้วๆไปนะครับ ท่าหมุนติ้วนะครับผมนะ ตอนนี้เราก็เติมเกจธงก่อนนะครับ ตอนนี้ตึงพอสมควรนะครับผมนะ เล่นสบายมากครับตอนนี้ มีเพื่อนไปชิงธงอยู่ครับ ธงทางขวานะครับผมนะ น่าจะไหวนะครับสำหรับตอนนี้ครับ โรเจอร์ โรเจอร์ โรเจอร์ก็ปิวได้นะครับผมนะ ตัวนี้นี่แก้ทางโรเจอร์ได้นะครับ โรเจอร์วิ่งนะ ตอนที่โรเจอร์วิ่งยังเป็น meta นี่ ตัวนี้นี่สบายมากนะครับ อืม จาบาจะไปเล่นกับโรเจอร์นะครับตอนนี้ โอ้โดนโรเจอร์ปาดหรือเปล่า ชิงไม่ได้หรอกครับ ผมกันอยู่นะพี่นะ ใจเย็นนะพี่ อืม น่าเสียดายครับ เมื่อกี้เตะไม่โดนนะ เพื่อนมีคนชิงธงเพื่อน คีบันใจโดนี่ครับ กระเด็นก่อนนะ ไปเติมธงต่อนะครับผม ฝากกันธงข้างล่างด้วยนะเพื่อนนะ กันโรเจอร์ให้ครับ อืม กระเด็นไปแล้วนะครับผม เตะ อืม โอ้ย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเลยครับตอนนี้ ดีที่เวลาเตะกระเด็นแล้วมันจะมีฮิวเลือดนะครับ สำหรับตัวนี้ ถือว่าดีมากเลยนะครับ อืม กันไหวนะครับสำหรับตานี้ จะห้าศูนย์อย่างนั้นหรือนะครับสำหรับตานี้นะครับ อุ้ยข้างล่างโดนชิงครับตอนนี้จะชิงทันหรือเปล่า น่าจะทันนะผมว่านะครับอ่าทันจริงๆด้วยนะครับ โอ้แรงมากนะครับสำหรับกราฟ เป็นไปได้อย่าไปบวกกับกราฟนะครับ ตอนนี้ หลบไม่ทันจริงๆนะครับ เขาจะชิงธงทันหรือเปล่าครับ โอ้ทันแล้วน่าจะโดนสาม สามธงหรือเปล่าครับ สามต่อสองแล้วนะครับผมต้องชิงธงกลับแล้วนะสำหรับตานี้ต้องขอเล่นกราฟก่อนนะ เฮ้ยตรงนู้นจะโดนชิงโอ้ยจบพอดีครับ เกมต่อไปกันเลยนะครับผมนะ มาอีกเกมหนึ่งกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็จะมีโอ้ โซบะแมสนะครับ แต่รู้สึกทีมเรานี่น่าจะเล่นเอาแบบทำเหรียญหรือเปล่านะครับสำหรับสายวิ่ง จำชื่อตัวละครไม่ได้นะครับต้องขอโทษณที่นี้ด้วยนะ ตรงข้ามมีแชงครับมีคุซันนะครับ เอาละ แชงนี่ก็ต้องระวังนะครับ โดนคามุมานี่ก็ แย่เลยนะครับผมนะ ตอนนี้ก็กันธงก่อนนะครับ อ๋อ หลบอืมหลบทันนะครับผม แล้วก็จะโอ้โหแรงมากนะครับสำหรับ skill เป็นตัวเอ่อรี regen ที่ตอนนี้ก็มา เล่นได้นะครับตอนนี้ แต่อนาคตนี่น่าจะไม่มี meta ให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ตัว regen นี่ก็จะ มาแป๊บๆแล้วก็หายไปนะครับผม โดนคีบันไจโรครับ มาทำไมครับน้อง น้องชิงธงไม่ได้หรอกครับแตกเลยครับผม เก่งเกินนะครับผมนะ คือถ้าเมื่อกี้นี้ถ้าแบบมีมุมดีๆนะ คือเหมือนเป็นโกงเลยนะครับเป็นบอสแมปได้เลยนะครับโอ้แตกเลยนะครับ ก็ยังแรงอยู่นะสำหรับจาบานะครับใน meta นี้นะครับ ใช้เหรียญไคโดนะครับสองเหรียญนะครับสำหรับตัวละครจาบาเมื่อกี้นะครับผม อืม เราก็จะเดินไปสุ่มสี่สุ่มห้าเลยครับ แล้วก็ตายครับผม นะครับ ทันหรือเปล่า ไม่ทันนะครับผมนะ จะไปชิงธงก็ ไม่ได้นะครับผมนะ อ่า เล่นคาคุกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ธงกำลังจะโดนชิงนะ จะชิงธงทันหรือเปล่า ไม่ทัน เอ้ย ผมกันไม่ทันแล้วนะตอนนี้ เอาไงดี พี่น้องนะครับ ไปชิงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ระหว่างที่กำลังนัวๆกันอยู่เราก็ชิงธงเลยนะครับ ทันหรือเปล่า ชิงหน่อยเพื่อน โอ้โห เพื่อนชิง ชิงไม่ชิงเลยนะเพื่อนนะ แตกเลยนะครับ ใครจะสู้กราฟก็สู้ครับ ผมไม่สู้แล้วหนึ่งนะครับ สำหรับเมตานี้นะ กราฟก็ยังแรงอยู่นะครับ ถ้าให้เทียบระหว่างคุซันกับกราฟที่ผมจะเล่นคุซันนะ เพราะว่าเป็นสายโล่นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ skill มันแช่แข็งครับติดสถานะ จบไปแล้วนะครับสำหรับตานี้ ไปครับตาสุดท้ายครับ ตานี้ก็มีกราฟครับ มีซาโบะครับผม มีลูฟี่สเน็กแมนด้วยนะครับ เมตาเก่าเลยนะครับ อืม สายวิ่งที่โคตรจะตึงนะครับ ในสมัยก่อนนะ ตอนนี้เราก็อัปเกรดให้ธงแบบเต็มขั้นก่อนนะครับ แล้วค่อยไปชิงธง เอ้ย ไปชิงธงอื่นนะครับผม เติมธงกลางก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ธงกลางนี่ก็ชิลพอใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเติมนี้เสร็จแล้วก็ไปเติมธงนู้นกันดีกว่าครับผม อือหือ โดนใบ skill ครับ ไม่ต้องทำให้มันล้มก็ โอ้ ไม่ทันนะครับ โดนตัวอะไรเข้าไปครับนั่นน่ะ โอ้ รุจินะครับ ร่างสายหมัดนี่แรงมากนะสำหรับรุจินะครับผม เมตานี้ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ ตอนนี้สกอร์สองต่อสามแล้วนะครับผมจะดึงธงกลับมาทันหรือเปล่านะครับสำหรับตานี้ รุจิจะไปทางนู้นไปกันธงก่อนแล้วกันนะครับ จะดึงหรอไม่ให้จ้า อืม กระเด็นไปยัง โอ้ นี่ไงคีบันจารุครับ ไม่ทันครับ จะแตกแล้วครับตอนนี้ รุจิแรงมากนะครับ มีต้านสถานะครับ หายไวด้วยนะสำหรับรุจิ ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ เราต้องเล่นโรเจอร์แล้วครับตอนนี้ ไม่เล่นโรเจอร์มีสิทธิ์แพ้นะครับตอนนี้ คามูซาลีครับผม ฟาดหนึ่งที เก็บวิ่งครับ แล้วก็ไปชิงธงเลยครับผม อืม แล้วก็วิ่งใหม่ครับ รอ skill วิ่งครับ แล้วก็วิ่งไปชิงธงครับ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนเขานัวกันไปก่อนนะครับ โอ้โห dodge ไม่ทันจริงๆนะครับสำหรับตานี้นะ ต้องวิ่งไปแล้วนะครับผม แล้วก็ฟันถอยหลัง คามูซาลีนะครับ อืม ชิงธงก่อนนะครับ ตานี้ อย่าไปบวกมากนะครับ เล่นสายวิ่งนะครับผม เน้นชิงธงก่อนนะครับ คือถ้ามี step ให้บวกก็บวกได้นะ แต่ว่าอย่าไปเอาจริงเอาจังมากแบบว่าจะฆ่าให้ตายเลยอย่างเงี้ยครับ โดนกราฟอีกแล้วนะครับ meta นี้นี่โรเจอร์นี่แพ้ทุกตัวเกือบทุกตัวเลยนะครับ เอาละครับ ใกล้ชนะแล้วจะ สี่หนึ่ง หรือว่า สามต่อสอง มาดูสกอร์กันดีกว่าครับผม จีบันไกโรไม่โดนอะไรเลยนะครับ สามต่อสอง ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับตานี้ครับ เอาละครับ ผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิวตัวละครคาคุนะ ขอบคุณมากที่รับชมครับ